ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ เก้าพัน ถูกที่สุดในตลาดเลยพี่เฟิร์น
แล้วบอกได้เลยนะคะว่าปีใหม่ๆทั้งนั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพใหม่กริบทุกคัน
สองพี่น้องรีวิวรถ
สองพี่น้องรีวิวรถสวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีครับโฟร์ครับ
วันนี้เรามาอยู่กับ TOYOTA CROSS อีกแล้ว
ใช่
วันนี้คืออยากจะมาจัดโปรให้กับคนลูกค้านะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วทำคลิปไปคือยอดขายถล่มทลายมากๆอืม
อืม ใช่โอ้โห คนดูเยอะมาก แล้วก็ลูกค้ามาเต็มเลยเนาะ
ก็เลยอยากจะทำโปรให้กับคุณลูกค้านะคะเพราะว่านอกจากเราขายรถดีแล้ว
ใช่ครับ
ราคาก็ยังเหมาะสมมากๆนะคะ
ใช่
บอกได้เลยคือบวกแบบน้อยมากๆเลยนะคะ
อืม
อยากให้ลูกค้าได้รถไปใช้งานกันนะคะ
ใช่ครับผม
จะบอกว่าข้อดีของ TOYOTA CROSS นี่เยอะมากเลยนะน้องโฟส
ใช่ TOYOTA Cross เนี่ยมีดีเยอะมากครับ
มีอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับในเมือง แล้วอันเนี้ยเป็นไฮบริดด้วย
อืม
ซึ่งไฮบริดเนี่ยขับในเมืองปกติแล้วนะ รถคันอื่นๆ อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ โลลิตรอะอยู่ในเมืองรถติดๆใช่ไหมแต่ว่า
อืม
TOYOTA CROSS เนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ โลลิตรได้เลย
โอ้โห ประหยัดน้ำมันมาก
ใช่ แล้วยิ่งขับในเมืองหรือว่านอกเมืองเนี่ย คือคันนี้ครบจบหมดทุกอย่าง
พี่เฟิร์นจะบอกให้
ว่า
ไปขับที่ต่างจังหวัดคือประหยัดน้ำมันสุดๆระยะทางจากกรุงเทพไปราชบุรีนะ
จริงจริง อืม
ใช้แค่ขีดเดียวไปกลับ
ใช่
โอ้โห ประหยัดมากๆนะคะ
คือคุ้มค่าจริงๆครับ
เพราะว่าของเขาเป็น ไฮบริดนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้คือไฮบริดอ่ะ คือเป็นรถที่แบบดีมากๆนะน้องโฟสแต่ก่อนนะคนก็จะกังวลว่าเรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหม
อืม แบตเตอรี่ใช่
แต่ว่าบอกได้เลยนะคะ ขายไฮบริดมาเยอะมากๆ แล้วไม่เคยมีใครมีปัญหาเลยค่ะ
แล้วเรื่องของแบตไฮบริดตอนนี้ก็ยังมีรับประกันอยู่ด้วยนะอันนี้น่าอยู่ประมาณสัก
ใช่
หกเจ็ด ปีได้เลย
ใช่ หมายถึงว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่หกเจ็ดปีเพราะว่าเขารับประกันมาที่
ใช่ยังเหลือ หกเจ็ดปีได้เลย
สิบ ปีนะคะ
ใช่ครับ
แล้วปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยรถไฮบริดที่ทีอาคารนะคะ
อืม
ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย
ใช่
มาคันแรกกันเลยดีกว่า มาดูกระจังหน้าของเขา
กระจังหน้า
ทำไมเราถึงต้องซื้อคอร์ส
ทำไมเราถึงต้องซื้อ Cross ใช่ไหม ก็อย่างแรกเลย เขาบอกว่าดีไซน์ของเขาอะทันสมัย คือตอนเนี้ยเห็นยาริสครอสที่ออกมาใหม่ป้ายแดงไหม
อืมเห็น
หน้าตาก็เหมือนแบบนี้เลยนะ
ใช่
ถึงบอกว่า เออ เขาเนี่ยมีดีไซน์ที่แบบยังทันสมัยอยู่ ตอนเนี้ยสวยมาก
ใช่ คือทรงเดียวกันเลยบอกเลยว่าความสวยแบบของเขามาแบบกริบมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับ นี่แถมว่าล้อของเขาเรื่องความสูงของเขานะ เพราะว่าเขาเป็น compact เอส ยู วี เนาะ ก็จะมีความสูงที่มากขึ้นด้วย
ใช
เผื่อ่บางคนเนี่ยกลัวเรื่องแบบ ถ้าสมมติยิ่งเป็นรถซีดานปกตินะ เราต้องไปลุยน้ำท่วมอะไรเงี้ย แบตมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า อันเนี้ยยกสูงขึ้นมาให้เลย
ใช่ ทัศนวิสัยก็จะดีขึ้นเวลาเราขับขี่นะคะ
ใช่ครับผม อ่ะ
บอกได้เลยว่าฟังก์ชันเขาก็ดีมากๆ
ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นด้านจับแบบเออสีเดียวกับโทนรถเลยนะ แล้วก็มี Smart Entry ให้ด้วย เปิดเข้าไปด้านในเป็นไงบ้างพี่เฟิร์น
เข้ามาด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะแน่นมากๆ คือสภาพใหม่กริบมากๆนะคะ
อืม
กลิ่นหอมยังอยู่นะ คือสภาพใหม่มาก ตรงกลางของเขามีจอมาให้นะคะ จอขนาดใหญ่ด้วยนะน้องโฟร์
ซึ่งเป็นจอทัชสกรีนด้วย
ใช่ แอร์ของเขานะคะ แยกซ้ายขวาอย่างชัดเจน่นะคะ
ใช
ถ้าคนด้านขวาร้อนก็ปรับให้คนด้านซ้ายอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ
ใช่
นี่พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้เรียบร้อย
มีให้ครบหมดนะครับ Cruise Control
ครบถ้วนมาก
มีครบหมดเลย ถ้าสมมติไปวิ่งไกลๆเงี้ยอยากจะให้มันอ่าเร่งความเร่งเองเนี่ยก็สามารถใช้ปุ่มเนี้ยได้เลยนะครับผมไม่ต้องมาเหยียบให้เมื่อยมือเนาะแล้วส่วน
ดีไซน์ของเขาเรียบหรูมากนะน้องโฟร์
อืม ใช่สวยมากๆนะครับผมส่วนด้านหลังตรงเนี้ยแอบบอกนิดนึงว่าเขาสามารถปรับเอนได้เพิ่มเติมด้วยนะพี่เฟิร์น
ใช่ค่ะ
แล้วก็พับเบาะได้ด้วยใช
สามารถปรับได้ถูกตรงกลางมีที่วางแก้วมาให้นะคะ
่
แล้วก็มีแอร์มาให้นะคะ
ใช่ครับ
บอกได้เลยได้คันนี้ไปคือนั่งสบายแล้วคือครบจบในคันเดียวเลย
ใช่ ที่ชาร์จอะไรพวกนี้ก็มีให้ครบหมดเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือเรื่องของการพับเบาะได้นี่แหละอ่ะอันนี้เป็นตัวเก็บกลิ่นนะครับผม
ใช่
เวลาพับเบาะไปแล้วเนี่ยมันจะเรียบเลยสำหรับถ้าใครอยากได้เอาไปขนของเอาไปใช้งานในเมือง หรือว่าอยู่ตามคอนโดคอนโดเนี่ยคันนี้ก็ครบหมดนะ สามารถจุของได้เยอะมากๆ เสื้อผ้าอะไรต่างๆเงี้ยของผู้หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีกล้องมองหลังอะไรให้ครบเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ราคาว้าวมาก บอกเลยว่าถูกที่สุดในตลาดเลย
คือจะบอกว่าปกติราคาเนี้ยต้องเป็นรุ่นธรรมดาเท่านั้นนะแต่วันนี้จัดโปรมาให้เลยนะคะ
ราคาเนี้ย ใช่
คืนกำไรสู่ลูกค้าก็คือจัดไปเลย
จัดให้อย่างนี้เลย
ไฮบริดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาแค่
ใช่
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาคันต่อไปดีกว่า
มา คันต่อไปบ้าง โอเค คันนี้ครับ คือหน้าตาเอาจริงๆนะ เหมือนกันหมดเลยดีกว่า
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่ามีสีเท่านี้หรอ ไม่นะคะ ความจริงเรามีเยอะมาก คือสต็อกของเราอะ
ใช่
Toyota Cross สามสิบ กว่าคันนะคะ
อืม
มีทั้งสีขาวสีดำนะคะ สีดำนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย
สีอ่าเทาสีฟ้าเข้มก็มี
ใช่ใช
ใช่
่
มีเหมือนกัน
อืม อันนี้เราก็จะมาให้ดูสภาพนะคะ
นี่ครับ
ว่าของเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟังก์ชันทุกอย่างเมื่อกี้เหมือนกันด้านหน้าเหมือนกันกระจังหน้าเหมือนกันปีเดียวกันหมดเลยนะคะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ครับผม
อยากจะให้มาดูรถตัวจริงดีกว่าว่าเขาเป็นยังไง
ได้ งั้นเดี๋ยวพาไปดูสภาพข้างในว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่านะพี่เฟิร์นว่าคันนี้จะเป็นยังไงเนาะก็บอกเลยว่านี่ครับสภาพแทบจะกริบทุกคันเลยนะ
ได้ค่ะ
บอกเลยว่าเบาะเนี่ยแทบจะไม่มีรอยยับเลย แล้วก็จอต่างๆ มีให้ครบหมด อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีฟังก์ชันอย่างพวกแบบ Android Auto ด้วยด้วยนะครับ สามารถดู map อะไรผ่านจอได้เลย ซึ่งไม่หลงทางอย่างแน่นอนนะ
ถูกต้อง
นี่ กับคันนี้ ส่วนเบาะด้านหลังเป็นไงบ้าง
เบาะด้านหลังคือสภาพเขาเนียนมากน้องโฟสอย่างกับคนไม่ได้ใช้รถเลยเนาะ
อืม
ทุกอย่างคือใหม่กริบมากๆนะคะ
ใช่ครับผม
ต้องมาลอง test drive กันว่าแบบว่าเออขับแล้วเป็นยังไง
ใช่ อ่ะ อันนี้บอกไปที่บอกไปนะว่ามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ
ใช
มี่ให้ครบทุกคันเลย อ่า นี่ครับ ดีไซน์ต่างๆ ขนาดเบาะอันนี้มีให้ทุกอย่างเลยครับ อันนี้จะเป็นเอาไว้เก็บกลิ่นเนาะ หรือว่าจะใส่ของเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะ รับประกันนะครับ ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผมมีตรวจรถให้เลย
ใช่ เพราะว่าของเรา ของเราอ่ะจะคัดสรรคุณภาพมาให้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เวลารถเข้ามาถึงที่โชว์รูมของเราน่ะ
ครับ
เราจะทำความสะอาดแบบทุกซอกทุกมุม ถอดกระทั่งล้อ ห้องเครื่องคือทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะน้องโฟส
รวมถึงเบาะด้วยนะ
ใช่ทุกอย่างเลย
ทำความสะอาดให้หมดเลย ใช่
แล้วก็แบบว่ามีการตรวจสภาพให้นะคะห้าดาวนะคะ คือเราขายกันตรงๆเนาะรถมีอะไรมาก็คือแจ้งลูกค้าให้หมดเลยนะคะ
ใช่ ต้องบอกนะครับว่าเจ้าที่ตรวจอ่ารถเนี่ยก็คือเจ้าเดียวกับ Mercedes-Benz เลยนะครับผม ตรวจให้ สองร้อย กว่าจุดเลย บอกเลยว่าถ้าสมมติใครอยากได้ report อยากได้ไฟล์สภาพรถเนี่ย ก็สามารถทักมาได้ที่แอดมินเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
มา มาดูคันนี้กันบ้างดีกว่า
มาคันต่อไปนะคะ เอ้ยลืมบอกไปคันเมื่อกี้นะคะราคา
ได้ คันนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ครับผม
มาคันนี้บ้างดีกว่า
อ่า เป็นไง
คันนี้ด้านนอกก็สวยนะ ดูยังไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยนะน้องโฟสการใช้งานน่าจะน้อยมากๆเลย
ใช่ครับ อืม
ยางส่วนมากยางเราก็ค่อนข้างที่จะปีใหม่เนาะ
ยางปีใหม่ครับ อย่างเมื่อกี้ก็เป็นปียี่สิบสี่นะครับผม ส่วนด้านในก็กิฟเหมือนกัน บอกแล้วทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุมนะเดี๋ยวคันต่อไปเปิดห้องเครื่องให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ดู อ่าไหนลองเปิดหน่อยดีกว่า เพราะว่าความจริงแล้วเราอะทำความสะอาดแม้กระทั่งห้องเครื่องนะคะ
ใช่
บอกได้เลยว่าเดินเข้ามาแล้วก็สุ่มเปิดห้องเครื่องได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเราแบบว่าเน้นไง เน้นให้สะอาดทุกอย่างทุกแบบทุกสไตล์นะคะ นี่นะคะคือห้องเครื่องของทีอาคารนะคะ บอกได้เลยว่าสะอาดทุกซอกทุกมุมจริงๆน้องโฟส
ใช่ก็อย่างที่เราบอกนะว่าทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุม แม้กระทั่งห้องเครื่องก็ตามนะครับผม นี่สวยมากๆนะครับ ฝุ่นแทบไม่มีเลย
เราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาขายยังไง แต่ว่าบางทีลูกค้ามาหาเราแล้วบอก เอ๊ะ นี่สะอาดยันห้องเครื่องเลยเหรอ
ใช่
คือเราแบบว่าตั้งใจทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะ อยากจะได้รถที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ
อืม ใช่ครับผม
สวยงามมากๆใช่
เป็นทุกคันเลยนะครับ สำหรับที่ทีอาคาบางบางที่เนี่ยเขาจะทำความสะอาดให้เฉพาะตอนออกเท่านั้น
ส่งมอบ แต่อันนี้เราทำตั้งแต่ก่อนตั้งขายเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อยากให้เครื่องดูดีที่สุดอะแหละ
อืม อ่ะ
ทำให้ทุกซอกทุกมุม
ส่วนข้างในเป็นไงบ้างพี่เฟิร์น
ข้างในนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าของเขาว่าจะเหมือนกันนะคะ อยู่ที่สภาพของเขานะคะว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ส่วนมากคืออย่างที่บอกว่าเราคัดสภาพมาให้เรียบร้อยนะคะ รถก็เลยจะสวย สวยสมบูรณ์ครบทุกจุดนะคะ
ใช่ครับผม
ดูดีมาก
ก็บอกเลยว่าของที่ทีอาคาเนี่ยมีการเข้าศูนย์ตลอดนะพี่เฟิร์น
ใช่ค่ะ
ก็มีประวัติตลอดนะสำหรับแบรนด์โตโยต้าของเราเนี่ยคือมีให้ครบชัดเจนทุกคันนะครับผมอ่ะไฮบริดเรียบร้อย
ค่ะ
อ่ะไปดูข้างในบ้างว่าเป็นยังไงเนาะ
นี่
นี่
ด้านท้าย ไอ้นี่เลยเดี๋ยวคันอื่นเราไม่เปิดพาดูด้านในแล้วเนาะเพราะว่าของเขาเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวให้ลูกค้ามาดูเองที่ทีอาคาดีกว่าว่า
ได้
ของเขาจะเป็นยังไงนะคะคันนี้ราคาเท่าไหร่นะน้องโฟส
คันนี้นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่เฟิร์น
อ้าว
<laughs> คันนี้ครับราคาก็อยู่ที่ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้ครับผม
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันนะคะ
อ่ะมาดูที่คันต่อไปกันบ้างดีกว่าครับคันต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาจริงๆทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่
อยากจะพับเบาะให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้พับเบาะให้ดูเลยว่ามันกว้างขนาดไหนเนาะ
ยัง อ่ะ ลูกค้าบอกอยู่ตั้งนานก็ไม่พับให้น้องเดินไปเดินมา
เอาก็อยากให้ลูกค้าดูไปด้วยไงนี่
<laughs> เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังอ่ะเราจะเห็นอยู่แล้วนะว่าสามารถจุของได้เยอะใช่ไหมคะแต่จะทำยังไงให้มากกว่านี้
ใช่ ใช่ครับถ้าสมมติ
เอ๊ะเวลาพับเขาก็พับง่ายเนาะน้องโฟส
ง่ายครับแค่ผลักไปเฉยๆเอง
ผลักไปได้เลย
นี่ครับก็จะเป็นสเปซที่เขาให้นะครับผม
ใช่ โอ้กว้างมาก
ก็สามารถจุของได้เยอะมาก
ไม่ว่าจะใส่แบบอุปกรณ์ไปแคมปิ้งนะคะหรือว่าจะตีกอล์ฟต่างๆสามารถใส่ของได้หมดเลยนะ
ใช่ ครับผม
ยางอะไหล่ของเราก็มีอยู่นะคะ
มีให้ครบเลยนะครับผมนี่ให้ครบทุกอย่างเลย
อืม
อืม
ก็ส่วนมากจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็มีให้เลือกหลายคันมากๆนะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็น
ใช่
แล้วก็มีให้เลือกมากกว่านี้ด้วยน้องโฟส
คันนี้
คืออย่างที่บอกว่าสต็อกประมาณ สามสิบ กว่าคันได้นะ
ใช่
คันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
หกแสนสอง อ่าครับผม
คันนี้ก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันค่ะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับคัน่นี้
ใช นี่ มา เลือกตามใจชอบเลย
Toyota Cross ปียี่สิบเอ็ดใช่
เพราะว่าเรามีให้เลือกเยอะมาก
แล้วแต่เนาะว่าเราเป็นสไตล์แบบไหนใช้ในเมืองใช้นอกเมืองแต่คันนี้เอาจริงๆว่าครบจบหมดทุกอย่างเลยแล้วก็ได้เป็นรถ
อืม
เอส ยู วี วิสัยทัศน์ก็กว้างมากนะพี่เฟิร์นก็ขับในเมืองอะไรพวกนี้จะเห็นพวกด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยชัดเจนกว่าคันอื่นๆนะครับผม
ใช่ ใช่ อย่างที่บอกว่าทัศนวิสัยเขาดีจริงๆแล้วการประหยัดน้ำมันก็ดีจริงๆ
จริงครับ
คือได้ TOYOTA CROSS ไปคือตอบโจทย์มาก
ใช่
ไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชายนะคะครบถ้วน
แล้วได้ทุก gen เลยนะ
ใช
ไม่ว่าจะแบ่บสามสิบ สี่สิบหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นเนี้ยก็คือยังใช้ได้อยู่เลยสไตล์เขาแบบสวยใช่
อืม ใช่ทรงเขาสวยจริงๆ ก็นี่นะคะ TOYOTA CROSS ของเรานะคะ มีให้เลือกมากกว่านี้แน่นอน แต่ว่าต้องมาที่ทีอาคารนะคะ
ใช่ครับ
หรือใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบให้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ ของเรานะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ชื่อรถมือสอง ทีอาร์คาร์ค่ะ
ใช่ครับ
มีรถในโชว์รูมให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะคะ มีให้เลือกครบทุกแบบทุกสไตล์เลย
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะคะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่
ที่อาคาเสรีไทยครับ
ค่ะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ